สวัสดีครับวันนี้อยู่กับมาตินหนึ่งห้าแปดครับ เราจะมาเล่น Free Fire ครับ แล้วเราจะไปเล่นโหมดใหม่กัน เราจะมาเอาเข้ามาให้ แต่งแบบไหนดีครับ แบบนี้ แบบนี้ นี่ มีไม่ไม่ต้องแต่งก็ได้นะ ใส่ตรงนี้กดนี่ แต่ผมยังไม่ทำเสีย ว่าจะทำยังไงเชิญฟรีไฟแล้วแต่งตัวเป็นไก่จะไปยืนถือปืน สุดระเบิดจอมดูฮะ ผมไม่ ถ้าคลิปนี้ถึง สองร้อยไลค์ สองร้อยไลค์นะแล้วเราจะมาทำให้ดู หนึ่งร้อยไลค์ก็พอ นี่เราจะไม่เล่นโหมดนี้กัน คลิปนี้ก็ ไม่ยาวเท่าไหร่นะผมจะพยายามทำให้มันสั้นๆคลิปที่แล้วนี่ล่อไปสิบนาที แป๊บเดียวสิบนาที
และผู้โชคดีคนต่อไปที่จะได้ลงมาร่วมสนุกกันนั่นก็คือ คุณปุ้ยพุทธชาติลงมาเลย
เอาครับ รอครับ เพื่อนเขามีสัตว์เลี้ยงกันสวยๆอ่ะ แต่ไอดีนั้นผมก็มีนาคน้อยอยู่แล้วก็สกินสีชมพู ผมเลือก เอ็ม โฟร์ ก่อนเลยเพราะผมมีสกิน เกาะสีแล้วก็ไอซ์ชัวร์ครับ ลุยครับ โอ้โห มีกันแปดคนมีกระปาด้วย แตกหนึ่งนะเข้าหัวเม็ดหนึ่ง เราจะมายึดฐานฟรีกันครับโอ๊ะ อุ๊ย เขากระโดดเข้ามาครับได้อะครับ เดินเข้าไป ไม่รับได้นะ เขาว่า ฮะ ตั้งกำลังจะตั้งไอวอลเลยครับ สกินนี้มันเวิร์กเลย อุ๊ย โอ้ผม สู้เขาไม่ได้ฮะ ผมต้องเด็กหนึ่งสองคนแล้วเดี๋ยวความยาวดีกว่า
มั่นใจ
แปลงร่างแป๊บหนึ่งครับ ถ้ามันมีกล่องอันนี้มันจะแปลงร่างครับ ต้องวิ่งเข้าไปชนมันนี่ เพื่อเราก็จะแปลงร่างของเขาเลยครับ นี่ ยึดกันอยู่ เราล็อกอยู่ตรงนี้ครับกระโดดเข้าไปยิงมันโอ้โห ย้ายมาแล้วใช่ไหม มันย้ายกูฐานแล้วเพื่อน ไปฐาน A กัน Enemy A B C ดับฐานโอ้ยหมดสกิน
ถ้าเข้า
ถ้าเข้าทางนี้แล้วมันเข้าในวงเนี้ยมันจะได้แต้มครับ
รางวัลวันนี้เป็นทีวีห้าสิบนิ้วนะฮะเรียกว่าใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยเห็นภาพสะใจ เป็นของ
สองลูกสุดท้าย
เริ่มต้น
ท้ายผมก็หยุดแล้ว
ที่สุดก่อนนี่มูลค่า
ไม่ยอมครับ
เก้าสิบบาทลงไป อ่า ทีนี้
ขออนุญาตจามครับ
เพื่อให้ราคามัน
ทางนี้ผมสามารถขึ้นป้อมได้อ้าวไม่มีคนอยู่
จะมาใส่นะครับ
นู่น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  นี่ไปเพื่อน
โอเค ยังไงยังไง
โฟอะ ผมสู้เขาไม่ได้ครับ ผมไม่ได้เป็นของคนแล้วแบบ
โอเค
นี่แหละสุดสุดละ
มามา
ถ้าใช้เกาะสี่สองนั้นไม่แตกครับ ที่เขาแตกหนึ่ง โอ้อีกห้าสิบเขาก็จะได้แต้มหมดแล้วอ่ะ
ห้าพัน
เดี๋ยวเราจะคุยกันนี้ ฐานบีใช่ไหมอ่ะอยู่ไหนอ่ะ ฐานซี ไม่ถึงแล้วหมดระยะ เขายึดอยู่
โอเค
ผมต้องไม่แพ้
การเล่นเกมของไวดู
ถ้าแพ้เดี๋ยวอีกสักรอบ อุ้ย โบคิวก็เหมือน ดับเบิลคิวเลย
ถ้าหัวหน้า ใส่อีกฝั่งแล้วตาชั่งมัน balance กันเท่ากันแปลว่าคุณทายราคาถูกรับทีวีเครื่องนี้ไปเลย
อุ๊ยเขาก็เดินมาผมแตก ยิงกดกากบาทก็ได้ฮะ ผมแพ้แน่เลย ดูท่า มันแล้วถ้าแพ้เกมนี้ก็อีกสักเกมหน้าก็ได้ ผมจะให้มาถามบีมั่ง จุด A จุด B โอ้ เขากำลังจะเอาเลยอ่ะ นี่ ที่เขาก็จะเจอที่ ผมจะไม่ไหวแล้ว ขออภัยครับ ถ้าเกิด ถ้าเขาเอา ก็ต้องซื้อ เป็น พี ซี ซี เพื่อนก่อนเลย เข้าไปเลยเพื่อน ผมมาสิ อืม สวย ยิงเข้าไว้เพื่อน สวยเลย
สะอาดแอร์ บี ซี ซี ใช้สารนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยมาตร
อีกห้าแต้ม
ผิวดังกล่าวทั่วไป
ถ้าเขาทำอย่างนี้สิบสองเลย นี่ไง นี่ไง
ไปชมแพ้ค่ะไม่รู้ว่าแพ้อากาศเวลาตากแดดหรือว่าเจอฝุ่นเยอะๆ
ย้ายจุดแล้ว วิข้างล่าง
ได้พอมาเลือกช่องแอร์ที่บ้านเรา แอล อี ดี เนี่ย บี ซี ซี ค่ะใช้งานง่ายมากเลยค่ะ มาดูช่องแอร์ของขึ้นค่ะ
แอล อี ดี เขายังสามารถล้างแค่
ที่อะไร พอแล้วผมอะ โอ้โห คือมากเลย
น้ำยาทำความสะอาดแอร์ บี ซี ซี หนึ่งขวดมูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาทพิเศษสำหรับชาว
สิบห้าคิว
อาร์ เอส Mall สองเซตสองราคา เซตหนึ่งเซตทดลองใช้บิ๊กคลีนสี่ขวดแถมผ้าไมโครไฟเบอร์หนึ่งผืนปกติเซตนี้ราคา
ผมโบล็อกหัว แคนผมโบล็อกหัวผมสร้างขึ้นมาเองครับใครจะเข้าก็เข้าครับ
เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท หรือจะเลือกเซตสุดคุ้มบิ๊กคลีนหกขวดแถมผ้าไมโครไฟเบอร์สามผืนปกติเซตนี้ราคา
ดูครับ คือมันยังไก่ครับเพิ่งสร้างเมื่อวานซืน
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทแต่คุณจ่ายเพียงหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
นี่ครับผมดูผมครับ
บาทสั่งซื้อสินค้าและสอบถามเพิ่มเติมโทร
ผมแต่งไก่อยู่ครับ
หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งไลน์
นี่ครับนาคน้อย
ไอดีที่ แอทอาร์เอสมอลหรือ
ผมไม่เคยเรื่องผม
Facebook อาร์ เอส Mall Official รับทันที
ผมแต่งไก่อยู่ไง
เก็บเงินปลายทางไม่ต้องกังวลเรื่องค่าจัดส่ง
เจออุปสรรคแค่
รหัสนี้ผมเพิ่งเข้าไป
ฉันจะไม่หยุดพัก เพียงเรามั่นใจและสู้ต่อไป
ไม่นาน
ใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ
ใครไม่เข้าก็แล้วแต่ครับ
หอม
นี่ทัวร์นาเมนต์แค่ห้าสิบแปดเอง
หอมเจิดจ้า
ไม่เป็นไรครับ
ใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ
กี่นาทีแล้วเนี่ย
บูสต์วิตามิน
สิบนาทีสามสองจบแล้ว
ใหม่วัคซีนซุปเปอร์วิตามินเซรั่มผสานวิตามินเข้มข้นจากเซรั่มผิวหน้าไว้ในขวด
นั้นก็ คลิปหน้าก็แล้วกันเนาะ
ช่วยลดเลือนจุดด่างดำสาม
คลิปหน้าค่อยเจอกันครับคลิปนี้สวัสดีครับบาย
ยก